สวัสดีครับผมสวัสดีคุณผู้ชมนะครับ ก็วันนี้ มีกล้องติดหมวกมานำเสนอครับในราคาถูกนะครับ เป็นกล้อง ausek ถ้าเรียกผิดต้องขออภัยนะครับ ausek ซี เค เอ ที คิว สามเจ็ด All Winner วี สามหนึ่งหก นะครับ ราคา หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทนะครับ ก็ ในกล่องก็ที่เขาผมแกะออกมาแล้วแล้วนะครับ ก็จะมีตัวกล้องนะครับ มีเคสกันน้ำ มี connection ต่างๆนะครับ สายลงสายรัด แล้วก็ที่ชาร์จแบตเตอรี่ แล้วก็มีรีโมท นะครับ และที่สำคัญครับเป็นโมเดลใหม่นะครับ คือ อไม่ต้องไปดัดแปลงไมค์แล้วนะครับ มีไมค์มาให้ในตัวนะครับ ไมค์นอก โอเค เดี๋ยวผมจะเอามาติดหมวกกันน็อกนะครับ หมวกกันน็อกของผมเป็นแบบครึ่งใบ เดี๋ยวผมก็ดัดแปลง <laughs> ดัดแปลงอ่าพร้อมที่จะยึดนะครับ เดี๋ยวเรามาดูอ่า เดี๋ยวมาตั้งค่ากล้องกันก่อนนะครับว่า อ่ายังไงนะครับ พอดีผมตัดต่อในมือถือนะครับ ความละเอียดอะ สี่ เค เนี่ยผมโทรศัพท์ผมไม่ไหว เดี๋ยวตั้งค่าก่อนนะครับ เดี๋ยวตั้งกล้องแป๊บนึง ก็เดี๋ยวเรามาดูตัวกล้องนะครับอ้อลืมไปนะครับ ตัวกล้องเนี่ย เขาไม่ได้แถม เอส ดี card มาให้นะครับ คือผมก็เลยไปถอดจาก กล้องติดหน้ารถยนต์ผมมาใส่ดูก่อนนะครับ ขนาด สามสิบสอง สามสิบสองจิกนะครับ แต่ดูในสเปคเขาบอกว่ารับได้จนถึง หนึ่งร้อยยี่สิบแปด จิกนะครับ โอเค เดี๋ยวเอาเอานี้ใส่ไปก่อน โอเค เดี๋ยวเรามาดู ตัวกล้องนะครับ อันนี้คือเป็นช่องเสียบไมค์นะครับ แล้วก็ ช่องเสียบที่ชาร์จ ปุ่มกด เดี๋ยวกด เปิดเครื่องก่อนนะครับ ยังเป็นปุ่มกันนะครับ ยังไม่ได้ใช่ทัชสกรีน อ่า โอเค อ่า เดี๋ยวเริ่ม เดี๋ยวตั้งค่าก่อนนะครับ กดโอเคค้าง โอเค ใช่ แล้วมาที่การตั้งค่า ความละเอียดของวิดีโอ ผมจะเลือกอยู่ที่ พันแปดสิบต่อหกสิบนะครับ เพราะว่าโทรศัพท์ผมไม่ได้แรงขนาดนั้น ความยาววิดีโอ ผมเข้าใจว่าน่าจะถ่ายเป็นช็อตๆหรือเปล่า ช็อตละสองนาที เดี๋ยวผมเลือกสัก ห้านาทีแล้วกันนะครับ แล้วก็กล้องตัวนี้มีระบบกันสั่นนะครับ เป็น action camera นะครับ ก็จะมีระบบกันสั่นมาในตัว ซึ่งผมก็อยากทดสอบเหมือนกันครับว่า ระบบกันสั่นเขาจะใช้ได้จริงหรือเปล่าในราคา หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทนะครับ โอเค เปิดระบบกันสั่นครับ ก็จะมีคุณภาพของวิดีโอ อ่า โอเค ลายน้ำเวลาผมไม่ชอบปิดไป เสียงวิดีโอ อ่า กดย้อนกลับนะครับ แล้วก็เชื่อมต่อ Wi-Fi ได้นะครับตัวนี้ อ่า แล้วก็จะมีไมค์นะครับ เดี๋ยวเราต้องมาเปิดไมค์ด้วย นี่ครับไมโครโฟนภายนอกนะครับ เดี๋ยวผมก็จะเปิด อ่า โอเค โหมดรถยนต์ ก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราไป ทดสอบกันเลยดีกว่า เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เดี๋ยวผมติดขออนุญาตติด ติดตั้งไปกับหมวกกันน็อกแป๊บหนึ่งนะครับ สักครู่นะครับ เราเราไป test กันเลยดีกว่านะครับ ว่าระบบกันสั่นนั้นใช้ได้ดีจริงหรือเปล่า เอ่อฮัลโหลฮัลโหล test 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 ก็ภาพอ่าวิดีโอนี้นะครับอ่าเป็นวิดีโอจากกล้อง ติดหมวกแล้วนะครับ ก็ผมจะ test เสียงด้วย โอเค เส้นทางที่เราจะมาทดสอบนั้นก็เป็นเส้นทาง ออฟโรดเลยนะครับ คือถ้าบางทีเสียงลมมันดังไปต้องขออภัยด้วยนะครับ พอดีผม หมวกกันน็อกเป็นแบบครึ่งใบ แล้วก็ผมอาจจะติดตั้งไมค์ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ โอเค เดี๋ยวเราไปลองกันเลยดีกว่านะครับ มาดู มาดูกันครับว่า ระบบกัน กันสั่นของเขาใช้ ใช้ได้จริงหรือเปล่านะครับ โอเค ไปพร้อมๆกันเลยครับ จัดไปหนึ่งยกครับ ไปลุย เส้นทางอย่างนี้แนะนำให้ยืนขี่นะครับ เพราะว่า จุก <laughs> ถ้านั่งขี่อาจจะจุกได้นะครับ ถ้ารถโช้ค ตลาดด้วย โอเคลุยกันเลย ประโยชน์ของการยืนขี่นะครับ วิสัยทัศน์ในการมอง มันจะมองได้ไกลกว่านะครับ แล้วก็ มันจะไม่กระแทกมากนะครับ ถ้าเรายืนขี่ก็เปรียบเสมือน ขากับแขนเราก็เป็นโชคอัพ ไปนะครับ ขึ้นเขาสักหน่อยครับ อ๋อมีรถสวนมานะครับ เดี๋ยวต้องเบาก่อน โอเครถไปแล้วครับ บิดก็เด้งเร่งก็ลอย โอ้ คือ อ่าไม่ได้มานานแล้วนะครับเส้นนี้คือแบบหลังจากที่ฝนตกหนักๆอะครับ มันชาล้างดินออกหมดเลยครับทีนี้มันก็จะเหลือแต่ อ่าก้อนหินโอ้โหนวดแขนนี่จังเลย โอ้โห ยอด เส้นทางอย่างนี้ต้องยืนขี่นะครับแนะนำ ถ้าไม่อยากจุก โอ้ ลงไปผมว่า ต้องมีล้อคดบ้างนะ โอ้ ลูดครับลูดทดสอบกล้อง ต่อ ยอด ลองขี่ช้าๆดูนะครับ ว่าระบบกันสั่นนั้นจะใช้งานได้ดีหรือเปล่า โอเค ก็ โอเค ประมาณนี้พอครับ เหนื่อย <laughs> อ่าเดี๋ยวเราไปดูคุณภาพของวิดีโอพร้อมๆกันเลยนะครับ